อ่า
ป่นปลาทู แม่ค้าพ่วงสาก ไข่จิ้ม
ขออนุญาตชิมด้วยพี่พ่อแม่พี่น้อง
เป็นยังไง
โอเคละ
รอบเดียวจบ
สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับผมเข้ามารับชมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้นะครับผมเป็นช่วง
ให้ไหล
เย็นเนาะหลังเลิกงานมานะครับผม
แมน
เราก็จะหาเมนูกับข้าวกับปลากินนะครับทุกท่าน เป็นเมนูแบบ บ้านๆตำถั่วทอด ตำถั่วทอดปลาทู และก็น้ำพริกปลาทูนะครับผมของพี่แตนนะครับ แบ่งมาให้นะครับขอบคุณมากเลยครับผม กินกับข้าวเหนียวครับมาเนี่ยจัดไป
ร้อนร้อนร้อน
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
ปลาทูคนละโตร
ปลาทูคนละตัว นะครับวันนี้
เอาคุณกันจ้ะ อันนี้ให้ดู
นี่นะครับ
ฮึบ
กินข้าวเร็วนะครับวันนี้ เพราะว่า อากาศร้อนมากเลย ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็บ่ตก
คนเข้าอก
กินข้าวก็จะได้พักผ่อนกันเนาะ เป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับ กิจวัตรประจำวันตำถั่ว อะไรเนี่ยน้ำจิ้มอะไรเนี่ยตัวนี้
จะดี น้ำจิ้มแจ่ว
เจียวไหน
น้ำจิ้มไอ้นี่หมู
เหรอ เจียวหมูอ๋อมีหมูด้วย เด็ดเด็ด โทรศัพท์นกร
นี่ หมูย่างใส่ย่าง
หมูย่างไส้ย่างเอาอาเข้ามาดูอาเข้ามาดูเว้ย
<laughs>
แฟนพันธุ์แท้เข้ามาดู
เอาบนเห็นงานน่ะ
เหรอ
ใส่ย่าง
เนาะ
แม่น
ตำถั่วครับ น้ำพริกปลาทู ไส้แก่ อ๋อไส้แก่ไส้แก่ไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่มันมีกลิ่นเนาะ
ได้ขายดีเด้
เนาะ
เออ
บ่ค่อยมักเท่าไหร่
ขายอยู่นานเขาโครงการ
เนาะ มันมีกลิ่นหน่อยๆ
ไม่ค่อยชอบ
แม่มาน
มาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกัน
มาเดิมแม่มานวันนี้มีไส้ด้วยอันนี้ตำถั่วนะฮะ แซ่บหลายวันนี้นี่ครับเมนู
ตอนนี้คนละห่อ น่าจะไม่พอมั้งจานตุก
นี่ อืม
เลิกละบ่
มา
พ่อไลฟ์สดในเฟซเหรอ
กำลังอร่อยใช่ ตำถั่ว
อยู่ๆแม่มาหนีแล้ว <laughs> มาเด้อมาเด้อ กินข้าว
เข้ามาดู จะแพรวาไม่เข้ามาดูเลย
พี่แตนมาแม่
เอาเลยจ้ะกินได้เลย เดี๋ยวไปกินด้วยกันล่ะ เอาบ่พ่อมาเอาเด้อ
สวยก่อน
จ้า
เจ้าก็มี
สวยก่อนมาเลย เรียบร้อย
อันนี้ของเจ้าอันนี้ของข่อย
ขีดเส้นไว้เลย
<laughs> แบ่งกัน เดี๋ยวบ่อิ่ม
แซ่บเลยมึงอ่ะ
แบบ เออซื้อมากับแก้มด้วยเนี่ย <laughs> โดนเบรกก่อน
มาแล้วครับผมมากินข้าวสวัสดีทั้งสี่ท่านครับผม
ได้กินข้าวแรงแล้วหยัง
ร้อน ปลาทู ปลาทูปลาทู ตำถั่ว
แซ่บ
เนื้อหน่อยหนึ่ง
ปลาทูมันเดี๋ยว นะ เป็นแกงอ่อม <laughs> ของแซ่บ
แกงอ่อมตลาดป่ะ อืมทีเด็ดแล้ว สุดยอดเมนูจริงๆเลยครับ บะหมี่สิบจอย
ลืมไปโรงเรียนแล้วก็ไป เรียนลืมไปใส่มันทาลืมหรือเปล่า
นี่อย่างที่
น้ำมันมันถือบ่มีแรงแล้ว
อืม
อืม
สิเปิดแสงเปิดแสงเบิ่งเบิ่งมาก็รู้แล้ว อะไรมันพังหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาจะมุ่งไหนพี่ 2 ทุ่ม กลับมาเลยนะ
ส้มตำเผ็ด ติดจานนิดนึง
เดี๋ยวเบิร์ดฟิตนะ เอาฟ้องไปลืมนั่นลืมนี่เนี่ย
ตอนนี้ตำถั่วพวกนี้ตำแตง เนาะพี่น้องเนาะ
ตายไม่ได้แสง
ฮะ
ตายอยากน้ำเหมือน
อืม มันแซ่บเนาะ อร่อย ของอร่อย อืม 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 หลังจากเลิกงานมาก็เป็นรายการกิน
<laughs>
รายการกินข้าว อืม
ปลาทูเข้ากันนะ ตำถั่ว กับปลาทู
อืม คือเด็ด
อืม
อืม พี่น้อง มาเลยครับผมมา กินน้ำกัน เมนูมื้อเย็น
ใส่ย่าง
ไส้ย่างก็มี ครับ ครับ
กินลาบกินต้ม ดูนะ เปลี่ยนเมนู เมนูที่กินบ่อย
วันนี้ตำถั่ว พรุ่งนี้ตำแตง มะรืนตำสุตำป่า
ตัวเขามั่ง FC
มาเลยครับผม แซ่บหลายมาเนี่ย เด็ดเด็ด ขึ้นไข่ปลาทู
อึ่งก็มา
อึ่งก็มา ตกใจมั้ย รสชาติจัดจ้าน
FC FC โทรมา
อืม <laughs> กำลังแซ่บอยู่ครับผม กำลังแซ่บแซ่บ อืม อืม
เราเรียก
เดี๋ยวโทรกลับ นั่น
อืม
นี่ว่า
อืม
จอยโทรมา ใหญ่
เดี๋ยวโทรกลับ โหจะความ
อืม
FC ก่อน
อืม
ป่าวางบ่เปิด
เนาะ อืม อืม อืมอืม อืม โอ้เผ็ด
ปลาทูกับใคร
สุดยอดเลย
ปลาทูใคร
สุดยอดเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม สุดยอด แซ่บครับผมเมนูมันเนี้ย เนาะ
ผ่าน
ทาน เดี๋ยวจะได้ อืม เผ็ด โอเค
ไปบอก
โอเคครับผมก็ เหมาะสมแก่เวลาแล้วเนาะ จารย์สุขกับแม่ไทยไว Channel ก็ จะขอลำลาเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ